โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมซีเลตนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวันที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกสองวันก็ไม่ได้อัดไปสองวันนะครับทุกคน ช่วงเวลานั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะครับ ผมก็จะมาตอนสุ่มกาชานี่แหละครับทุกคน ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเริ่มจากตั๋วเหลืองเลยสิบใบ ตั๋วเหลืองผมยังไม่เคยได้สีทองเลยนะครับ ก็อยากได้เป็นอะตอมิกหรือเด็กก็ได้ ไป สีม่วงนะครับไม่มาสีทอง ตัวเหลืองเนี่ยผมยังไม่ได้สีทองนะครับทุกคนเพื่อนผมแม่งได้หมดละไอ้นี่แกผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อเช้าเองนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรากดทีตั๋วไปเลย ผมรีบเผื่อมันจะได้นะครับ ผมเคยแบบสุ่มหนึ่งตัวได้ไงเราจะกดข้ามนะครับเพื่อความรวดเร็ว จิกโกกลุ่มพาราไดซ์เอามาไหมวะเนี่ย มาครับจะมาต่อย รอบนี้ผมขอต่อย บรึบ สีทองไหม ก็อัดตอนเช้าก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับทุกคนก็เป็นเสียงไก่ กุ๊กกุ๊กเลย มาไหม ต่อยอุกบาตไปอีกหนึ่งที่กดข้ามครับ ก็ตัวเดิมเลย แค่เปลี่ยนหน้าไหมเนี่ย เออ นั่นแหละ สุดยอด ขอสักตัวไม่ได้หรอสีทองอะ ไอดีผมเนี่ยโคตรดวงเกลือนะครับทุกคนผมเพิ่งได้สีทองแม่งสองตัวเองไอดีเนี่ย แถมแม่งตัวนักกล้ามทั้งนั้นเลย แม่งแทงท็อปไปดาร์กชายนะโหแม่งทำอะไรได้วะเนี่ย ทีมผมก็เลยขาด damage แบบสุดๆ เราจะมาสุ่มตัวแดง ผมขอซื้อหนึ่งใบเพิ่ม ผมว่ามันต้องมา ดูดิในในตู้นี้มีอะไรบ้าง โอ้โหมีแต่ตัวดีๆให้ให้ผมบ้างเถอะ เฮ้ยแม่งหลบไปซื้อแปดใบซื้อผิดนะซื้อใบเดียวพอ ไป มันต้องมาแล้วรอบนี้ถ้าไม่มามันก็เกินไป ผมสุ่มไปตั้งกี่รอบแล้ว โอ้โห ดวงอะไรวะเนี่ย ผมมีคนสุ่มเจ้าซอมบี้แมนมาอวดเยอะ อ่ะทุกคนดูนะครับ ผมสุ่มไปกี่รอบแล้ว มันยังไม่มาอีกนะสิบสามรอบยังไม่มาสีทองเลย อะไรวะเนี่ย ก็ดูดูตัวผม ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง สุดยอด ผมไม่อยากเอาเพชรไปถล่มอีกรอบจริงๆเลยนะ ย้ายผมทนไม่ไหวนะ ผมสุ่มแม่งเลย เฮ้ยครับ ตีสหายบุกกันดีกว่านะ กดรวดเร็ว เข้าแบบรวดเร็ว เอาไออังผมไปซะแล้ว เขารีบกดมา คือ อะตอมิกคิซึมฟันไปหกพันนะครับฟันทำไมวะเนี่ย เขาอยู่เซิร์ฟเดียวกันผมเลยนะ ชานาปาตินมาได้ โกซึสึ เอาเข่าตอกหน้ามันไป จึ๊บ ติดกระดูกทองนี่จีนอสผมต่อยสองหมื่นแปดเลย อย่าอังผมโคตรกากเลย ทุบปุ้งจีนอสผมไปหวานไปที่เรียบร้อย จะตีไหวปะเนี่ย อุ้ยโกลเด้นบอลเขาแรงมากเลยนะของคนนี้ไป ไออังผมตีธรรมดาพอละคูสองหมื่นสองเฮ้ยเอาเรื่องไว้ไออัง ทุกคนถ้าเสียงผมเปลี่ยนไปขออภัยด้วยนะครับทุกคนรู้สึกเหมือนผมจะเป็นไข้ ไข้ที่ชนอ่ะไม่ใช่เหรอ อ่ะ ผมขอลองอีไออังอันติหน่อยนะ มันต้องเท่มากเลย นี่ลูกศิษย์ต้องมีฟันแล้วเจ้าสองหมื่นหก จัดว่าใช้ได้อยู่ เฮ้อ ไอหมูแม่งโดดไปตายหมดเลย รู้สึกเหมือนผมจะแพ้ด้วยนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่จริง แต่ผมตีนี่ไม่เคยแพ้นะมาแพ้ตานี้นี่แหละ ผมขอตั้งทีมเองดีกว่า เอาตัวดีๆไปหน่อยสิเพื่อน โอเคครับผมรู้สึกเหมือนจะขาดคออ่ะผมผมยอมแล้วกันขอเปลี่ยนคอให้เลย ถ้ายังไม่ชนะนะมันขาดอะไรอะไรไหมครบละครบละครบละ เอากาโร่ไว้หลัง อ่ะอังเรียนหน้าไป ไอ้บูฟาดหน้ามาหนึ่งทีอีไออังผมเกือบนอนฟูกิอันติทำไมครับเนี่ย กาโร่ กาโร่ตีธรรมดาครับไปที่สองหมื่น มิวสกาดอันติฮิวเลือดไปอ้าวตีธรรมดาครับไม่เป็นไร วัคซีนแมนอันติครับติดเผาไหม้ไหมติดครับผมอังผมไม่มีลูกไฟเออนั่นแหละ ยีนอสต่อยธรรมดาไปที่หมื่นเจ็ด หมูป่าใครไม่ทำอะไรกระแทกหน้าไปทั้งทีมตรงติดสตันไปถึงสามตัว ยอด จริง ต่อยยายมันปันเปล่ายังให้จีนอสระเบิดปืนจักรกล ติดเผาไหม้ไปอีกเรียบร้อย รู้สึกผมต้องชนะแล้วตอนนี้ กาโร่มันไม่ไล่ไล่ตีไปอีกหนึ่งที พายุนรกไปที่สามหมื่นสอง กาโร่ตีอีกหนึ่งทีครับ เมลซากาทำไงอันติอิวเลือดไปทั้งทีม วัคซีนแมนได้ตีธรรมดานะ จีนอสผมติดกระหน่ำอยู่ต่อยไปที่สองหมื่น ที่หมูอาจจะดูดพลังงานเราดูดไปแล้วครับทุกคนเหลือสองลูก ฟูบุกิยังไงอันติอีกแล้วครับตันติเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันไม่ฮิวเลือดนะมันได้แค่โล่เองครับทุกคน เมลสกัดกระแทกหน้าไป กระแทกหน้าไปสองหมื่นสี่สองหมื่นห้าสิ จีนอนผมต่อไปที่สองหมื่นอ่ารอบนี้ก็ฟูบุกิตายไปเถอะไม่ตายด้วยโอเคดวงดีว่ะ อึ๊บหมูป่าถูกจังกัดไปที่เรียบร้อย ผมก็ได้สีฟ้ามาเป็นนักบวช เป็นโจมตีป้องกันนะครับก็ ไม่รู้จะได้ใช้ไหมนะเดี๋ยวเราไปดูก่อน จืบจืบ โอเคได้ใช้อยู่ ผมใช้ไปเลย ทีนี้เราก็ใส่อันเก่าไปที่อัพไป โอเคครับได้ตัวดำอีก ตอนนี้เรามีตัวดำอยู่ยี่สิบแปดแล้วนะแล้วเราก็จะเอาเพชรตรงนี้แหละไปซื้อตัวดำตัวแดงปล่อยมันไปกันฮะ รู้สึกดวงไม่ค่อยดีเหมือนคนอื่นเลยนะโอ้โหผมสุ่มไปตั้งเยอะแล้วยังไม่ได้เลย โอเคครับเรามารับเพชรแบบเศร้าใจ พลังผมมันก็ไม่ขึ้นเลยนะทุกคนผมไม่มีตัวใหม่กับอะไรกับเขาเลยอ่ะโอ้โหแม่งดวงดวงทำด้วยอะไรวะเนี่ย ก็รอผมก่อนผมใกล้จะเปิดแบบสิบตัวสีทองแบบมารอบเดียวสิบตัวอะไรเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายครับผม